สวัสดีค่ะสายขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Soul Seer Gang เพื่อนร่วมทางแห่งจิตวิญญาณที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน วันนี้สายมาชวนเพื่อนๆเล่น Pick a Card นะคะในหัวข้อ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งถึงคุณนะคะวันนี้เรามีไพ่มาให้เลือกกันทั้งหมด3กองนะคะเริ่มจากกองแรกกองที่2และกองที่3สำหรับกองแรกนะคะเป็น พลังงานแห่งองค์ พระพรหมนะคะ แล้วก็กองที่2เป็นพลังงานแห่งองค์พระวิษณุ กองที่3เป็นพลังงานแห่งองค์เทพหนุมานนะคะ ก็ก่อนอื่นก่อนที่เพื่อนๆจะ ไปเลือกกองไพ่นะคะสายก็อยากจะขอให้เพื่อนๆได้ทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะหลับตาสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ อยู่กับตัวเองสักครู่รู้สึกตัวนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆลืมตาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ตรงกับพลังงานของเพื่อนๆมากที่สุด พร้อมแล้วก็เริ่มนะคะขอครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทค่ะ สำหรับท่านที่เลือก กองที่1นะคะพลังงานแห่งองค์พระพรหมนะคะพลังงานของ องค์ผู้ให้ผู้เมตตานะคะมาดูกันว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะ สื่อถึงคุณในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นทรายขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนเนาะ โอเคกองไพ่นี้ทรายเลือกมาให้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ ได้ไม่เสียเวลาเนาะเราก็มาดูพลังงานกันเลยอันนี้พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้นะคะพลังงานของตัวเพื่อนๆเองตอนนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ สดใสนะคะเป็นพลังงานที่ มีการเดินทางอาจจะมีการเดินทางเพื่อไปพักผ่อนซึ่งก็ทำให้มี ชีวิตชีวาในชีวิตนะคะช่วงนี้ก็มีการติดต่อประสานงานหรือมีการเดินทางที่ เกี่ยวกับงานแล้วกำลังจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เพื่อนๆรู้สึก ดีมีความสุขนะคะช่วงนี้ก็ยิ่งถ้าได้เดินทางไปใกล้ๆน้ำหรืออยู่ใกล้น้ำเนี่ยก็จะทำให้ เพื่อนๆรู้สึกสดใสเป็นพิเศษนะคะก็ เรียกว่าพลังงานช่วงนี้เป็นพลังงานตัวพลังงานของเพื่อนๆนะเป็นพลังงานที่ดีทีเดียวสำหรับ ในส่วนของพลังงานรอบๆตัวนะคะเป็นอย่างไร พลังงานรอบๆตัวต้องบอกว่า ค่อนข้างจะ toxic ทีเดียวเนาะต้องบอกว่าถ้า ต่อให้พลังงานเพื่อนๆดีเนาะแต่ตอนนี้สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนๆหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เพื่อนๆต้องเจอนะคะก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าหนักหนาสาหัสเนาะเป็นพลังงานที่ ไม่สดใสเลยเนาะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะในช่วงนี้ก็เรียกว่า มีเกณฑ์ที่จะ เสียทรัพย์ได้เนาะต่อให้แบบว่า เรามีโอกาสที่จะได้แล้วแต่ในเมื่อสถานการณ์รอบข้างเรามันไม่เป็นใจอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็เรียกว่ามีพลังงานเบียดเบียนแล้วกันเนาะเป็นพลังงานของ คนที่ จะทำให้เราเสียชื่อเสียงหรือว่าเสียทรัพย์ได้นะคะที่จะเข้ามาเบียนเราตอนนี้เนาะซึ่ง ก็ดูในตำแหน่งของ ทางแก้ก่อน ก็ เรียกว่าตอนนี้ เป็นช่วงที่ยังต้องรออะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ถามว่าต่อให้ เพื่อนๆมีพลังงานรอบตัวที่หนักหนาสาหัสเนี่ยแต่เพื่อนๆก็ เป็นคนที่ยินดีนะคะยินดีที่จะแบกรับทุกๆเรื่องไว้เองนะคะก็เนี่ยค่ะก็คนที่มาเลือกพลังงานพระพรหมเนาะก็เป็นพลังงานของผู้ให้เป็นพลังงานของผู้ที่มีเมตตาจิตสูงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องปัญหาอะไรใดๆก็ตามเนี่ย เพื่อนๆก็ยินดีที่จะ รับมันไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่า อย่างในส่วนของที่บอกว่าเป็นพลังงานรอบข้างไม่ค่อยโอเคในช่วงนี้เนี่ย เพื่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพลังงานตัวเองดีอยู่นะคะก็ทีนี้ คำแนะนำดีกว่าคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ ก็ ถึงเพื่อนๆจะยังรู้สึกว่าเหมือนจะยังไหวอยู่นะเหมือนจะยังไหวอยู่แต่ในที่สุดแล้วอ่ะมันก็ เรียกว่าต้นร้ายปลายดีเนาะคือตอนนี้อาจจะยังดูว่าไหวเนาะเพราะฉะนั้น อาจจะยังมีแรงมีกำลังที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอะไรไปเรื่อยๆก็ตามแต่ค่ะแต่ทีเนี้ย พอถ้า อีกหน่อยอ่ะมันเกินที่ใจเราจะรับไหวอะค่ะมันก็จะส่งผลต่อเพื่อนๆเนาะว่า อะไรอะไรหลายเรื่องมันก็จะเฟลจะดาวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น พลังพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบอกเพื่อนๆในครั้งนี้ก็คือ ขอให้ ทำเท่าที่ไหวอย่างนี้ดีกว่าอย่าไป รับปากหรือแบกภาระ ใครนะคะแล้วเพราะจริงๆแล้วเพื่อนๆมีพลังงานของตัวเองที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะแต่ตอนนี้สถานการณ์รอบตัวพลังงานรอบตัวหรือว่าทางแก้อะไรเนี่ยไม่มีเพราะเพื่อนๆแบกรับปัญหาของทุกคนทุกฝ่ายไว้คนเดียวซึ่งตอนแรกมันแบกไหวแต่ต่อไปเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกคุณว่า ให้ ทำเท่าที่ไหวช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้อย่าช่วยจนตัวเองจะ เป็นทุกข์อย่างเงี้ยนะคะก็ลองมาดูซิว่าไพ่ เทพคติเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่ายังไงต่อเนาะ ในข้อนี้ก็ โอเคเพื่อนๆเนี่ยก็คืออาจจะ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นคนที่ มีความ เชี่ยวชาญอะไรหลายๆหลายๆเรื่องสามารถ handle หลายๆเรื่องได้นะคะซึ่ง ก็จากไพ่นี้ก็จะเป็นพระแม่กาลีเลยเนาะก็ท่านก็เป็นพลังงานที่อยู่กับเพื่อนๆนะคะเป็นพลังงานองค์พระแม่ที่ คอยส่งเสริมให้เพื่อนๆเนาะ ไปในทิศทางที่ สมดังใจแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องลงมือลงแรงเนาะแล้วก็ใช้ไหวพริบสติปัญญาของตัวเองแล้วก็ ด้วยความเป็นพระแม่กาลีเนาะก็พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ส่งถึงเพื่อนๆก็คือ อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งนะคะแล้วเพื่อนๆจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ขอให้ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทนะคะขอพร องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือขอให้เพื่อนๆได้พบกับความสุขความสำเร็จที่เพื่อนๆปรารถนาแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ รับชมแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะคะ พลังงานขององค์พระวิษณุนะคะ องค์เทพผู้ปกป้องรักษา ค่ะเรามาดูกันว่า พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ส่งถึงคุณ อันนี้ทรายเลือกไพ่มาให้แล้วนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของตัวคุณกันก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2พลังงานแห่งองค์เทพวิษณุนะคะ ก็ พลังงานของ ผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่สดใสมากนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ energy ดีนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ไม่ว่าจะด้วยเป็นการทำงานหรือการไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เรียกว่าเป็นการเดินทางที่ทำให้ ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้าง energy ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ไปคนเดียวเนาะ น่าจะมี คนรู้ใจอะไรอย่างนี้ไปด้วยสำหรับไพ่ใบนี้ แล้วก็พลังงานของเพื่อนๆที่ได้ใบนี้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่ทันสมัยเนาะ มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ แล้วก็ ขอดูพลังงานถัดมาคือพลังงานของ รอบๆตัวเพื่อนๆที่เลือกกล่อง ที่2นี้นะคะ โอ้ เรียกว่าเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ดีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยนอกจากเป็นพลังงานที่สดใสแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่จะมีคน support ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอมาเปิดไซมาเปิดไพ่ใบที่2ที่เป็นพลังงานรอบๆตัวเนี่ยค่ะก็ เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ สภาพแวดล้อมนะคะรอบตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็มีคนที่จะเขาพร้อมจะ support จะช่วยเหลือนะคะกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ เราอาจจะต้องมีการเจรจาหรือพูดคุยเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ทั้งตัวเองก็มีความสุขอยู่แล้วเป็นพลังงานบวกเป็นพลังงานดีนะคะพลังงานรอบตัว ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงในที่ทำงานหรือจะเป็นที่ไหนก็ตามที่เพื่อนๆเรียกว่าดีลกับเขาอยู่เนี่ยก็พร้อมจะ support เพื่อนๆในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูซิว่ามี คำแนะนำใดๆบ้างในช่วงนี้นะคะ โอ้ อันนี้นะเป็นคำแนะนำเลยไว้ว่า คือมันสอดคล้องกันมากเลยนะทุกคนว่าคือว่า คำแนะนำของไพ่ใบนี้ค่ะ เพื่อนๆอยากสำเร็จอะไรนะจะต้องมี คน ที่คอยช่วยคอย support เป็นหุ้นส่วนกันอย่างเงี้ยสมมติ คนที่มาดูกองนี้นี่น่าจะเป็นคนที่แบบกำลังคิดจะลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างอยู่เงี้ยนะคะก็ ให้ พูดให้คุยให้เจรจานะคะกับคนที่ เพื่อนๆรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างเงี้ย ก็จะเข้ามาแล้วก็ช่วย ทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดมาเป็น partner หุ้นส่วนแล้วก็จับมือร่วมกันทำ activity ทำกิจการ แล้วก็จะประสบความสำเร็จกันไปยาวๆอันนี้เป็นคำแนะนำเนาะ สำหรับ โอ้กองนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่จะอันนี้เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรที่อ่าน ยากเท่าไหร่นะคะก็เป็นพลังงานดีๆขึ้นมาหมดเลยดูใบสุดท้ายกันดีกว่าว่า พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะยังเป็นแบบไหนอยู่เนาะ โอ้ยอันนี้คือเรียกว่าดีดี ดีทั้ง4ใบเลยนะเพื่อนๆที่เลือกใบนี้คือคุณมี energy ที่ดีมากแล้วก็คุณมีสภาพแวดล้อมรอบตัวที่ดีมากๆรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่ง คำอวยพรมาถึงคุณด้วยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะก็ คือขอให้ คิดดีทำดีโดยเฉพาะคำพูดที่ดีแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ คุณถามหานะคะ คือไพ่ใบนี้คือแบบไพ่ชุดนี้ไม่ใช่ใบนี้เนาะชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยคือ โอ้ดูได้เลยว่าสีสันสดใสมากทั้ง พลังงานของตัวคุณเองพลังงานของ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณแล้วก็ คำแนะนำของคุณเองรวมถึง คำ อวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือ เป็นเรื่องราวดีๆทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับในเรื่องการใช้คำพูดนะคะเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ทรายจะต้องบอกเพื่อนๆเลยก็คือ ให้พูดให้ดีให้พูดให้เป็นมงคลให้พูดให้เป็นสีแก่ตัวเองและ คนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะทำให้ คำพูดที่ดีก็จะเป็นพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะคะก็คือจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจแล้วลองมาดูกันซิว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนที่อยู่กับคุณแล้วก็ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ก็ เป็นพลังงานจากองค์พระจันทร์นะคะ ถือว่าสอดคล้องนะก็คือ พระจันทร์เนี่ยเป็นองค์เทพที่ เป็นความอ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลอย่างเงี้ยนะคะถึงจะเป็นเทพผู้ชายก็ตามเนาะแต่จะเป็นเทพที่มีพลังงานแห่งความ อ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเป็นพลังงานเย็นอย่างเงี้ยนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย ที่มาเลือกกองนี้นะคะก็คือใช้พลังงานแห่งองค์พระจันทร์คือพลังงานเย็น ส่งความสุขความร่มเย็นออกไปสู่คนรอบข้างเองด้วยแล้วก็ ใช้คำพูดวาจาที่อ่อนโยนอ่อนหวานในการติดต่อกับคนอื่นๆรอบๆตัวอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จได้นะคะซึ่งต้องบอกว่า อย่างวันนี้นะเพื่อนๆเลือกพลังงานขององค์พระวิษณุมาอยู่แล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะทำอะไรอะค่ะท่านเป็นผู้ปกปักรักษาอยู่แล้ว ก็คือ ท่านมีพลังงานขององค์เทพ ที่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระวิษณุนะแต่ว่าเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาของท่านอยู่แล้วเพียงแต่ก็ ให้ เพิ่มความ อ่อนหวานอ่อนโยนเป็นพลังงานที่อบอุ่นอ่อนโยนส่งต่อถึงทุกๆคนรอบๆตัวด้วยแล้วเพื่อนๆก็จะ สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะคะขอให้ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้เพื่อนๆได้ สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามา รับชมแล้วก็กด Subscribe ให้กับทางช่อง Soul Seer Gang ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มาถึงสำหรับท่านที่เลือกกองไพ่กองที่3พลังงานของ องค์เทพหนุมานนะคะก็ถ้าสัมผัสพลังงานไพ่ขององค์หนุมานนี้ก็จะเป็น พลังงานที่มี energy นะคะเป็นพลังงานที่มีความคล่องแคล่วคล่องตัวสูงนะคะเป็นพลังงานของทหารเอกแห่งองค์ศรีราม ก็สำหรับ กองไพ่ใส่ สับมาให้แล้วนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาเช็คพลังงานของ ท่านที่เลือกไพ่กองนี้กันก่อนนะคะ โอเค โอ้ พลังงานของเพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่อึดอัดติดขัดเนาะ ก็น่าจะเป็นมาสักระยะแล้วด้วยนะคะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีความอึดอัดขัดข้องใจเนี่ยก็คงจะเป็นมาจากช่วงนี้ชีวิต หรือว่าความมั่นคงใดๆในชีวิตนะคะกำลังมีการสั่นคลอนเกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นว่า คนที่มาเลือกกองนี้เนาะอาจจะมีตอนนี้อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่บ้างนะคะรวมถึงอาจจะมีปัญหากับ ครอบครัวญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ด้วยเลยทำให้เป็นพลังงานค่อนข้างที่จะติดขัดแล้วก็อึดอัดสักหน่อยนะคะสำหรับช่วงนี้นะที่มาเช็คพลังงาน เดี๋ยวทรายขอดูพลังงานรอบตัวสักนิดนึงนะคะของท่านที่มาเลือกกองนี้ว่าจะเป็นอย่างไร พลังงานรอบตัวนะคะก็ ถือว่าเป็นพลังงานแห่งการขยับขยายเนาะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสดใสคือถึงเพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดเนาะแต่ว่าสถานการณ์รอบตัวของเพื่อนๆนะคะตอนนี้กำลังมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงมีการ เติบโต ถ้าทำธุรกิจอยู่อย่างเงี้ยก็เรียกว่า จริงๆก็มีการต่อยอดออกจาก ของเดิมเนาะขยับขยายหรือถ้าเกิดว่า เพื่อนๆที่ ทำงานประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานการณ์รอบตัวตรงเนี้ยช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางด้วยนะก็มีการเดินทางแต่ว่าเป็นการเดินทางที่ไปแล้วได้ดีนะคะไปแล้วได้รับเบเนฟิตที่ดีอันนี้เป็นรอบๆตัวนะหมายถึงคนอื่นเขาทำแล้วดีเนาะแต่เพื่อนๆอาจจะยังอยู่ใน feel แบบ อึดอัดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ ซึ่ง ก็เดี๋ยวดูคำแนะนำเลยดีกว่าเนาะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ มันติดขัดแล้วมันก็ต้องดูคำแนะนำเนาะถึงสถานการณ์รอบๆตัวมันจะขยับขยายไปได้แต่เพื่อนๆก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นนะคะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องรออีกเหมือนกันนะกว่าที่เพื่อนๆจะเห็นผลนะคะถามว่าคำแนะนำต้องทำอะไร นะคะพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือ เป็นคำแนะนำเนี่ยแหละเนาะก็คือ แก้ปัญหายังไงแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนาะก็ ในเรื่องของคำแนะนำนะคะก็ให้เพื่อนๆนะที่เลือกกองนี้ จัดระเบียบ ระบบต่างๆในชีวิตวางแผนใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้วางแผนใหม่หรอกแต่คือจัดทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางวางชีวิตวางงานวางเงินวางเรื่องต่างๆค่ะให้มีแบบแผนมากขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องบอกว่าเนาะ เพื่อนๆที่มาเลือกกองนี้จะให้ความสำคัญกับคนรักมากเนาะก็ต้อง เป็นคำแนะนำเนี่ยก็ต้องเตือนไว้ด้วยว่า บางทีคนรักเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ช่วงนี้พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยเกิดความอึดอัดขัดข้องขึ้นได้เนาะก็ ให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน การแสดงออกกันใหม่เนาะให้มีเหตุมีผลกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้อาจจะง้องแง้งกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะถ้าสมมติในคนที่มีฟีลอึดอัดในเรื่องความรักนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่คำแนะนำตรงเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำท่านว่าให้จัดระเบียบตัวเองใหม่นะคะจัดระเบียบ ให้ วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างใหม่นะคะให้รอบคอบกับสิ่งต่างๆให้มากขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ คำอวยพรจะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำตามคำแนะนำไพ่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้ ต้องบอกว่า ปังนะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรอ่ะคือ ต้องบอกว่าไพ่ลายมือนะอันนี้ใช้ไพ่ลายมือค่ะ คือไพ่ใบที่23อ่ะคือเรียกว่าเป็นหนึ่งในไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคุณจะ มีทั้งชื่อเสียงมีทั้ง ทรัพย์สินเงินทองมีคนรู้จักเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นอะไรเนาะเพราะว่าคุณอยู่ในพลังงานที่ปิด ไปไหนไม่ได้ไปต่อไม่ได้อึดอัดขัดข้องอยู่กับปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์รอบๆตัวคุณมันกำลังจะ คลี่คลายอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ตามอะค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่คุณยังจัดระเบียบตัวเองไม่ได้อะคุณก็อาจจะยังมองไม่เห็นแต่เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณ จัดระเบียบความคิดจัดระเบียบการดำเนินชีวิตใหม่อะ แล้วก็ เพิ่มความรอบคอบในเรื่องต่างๆให้มากขึ้นอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะได้รับเลยคือ ชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จความรักดีๆทุกอย่างคือจะรวมลงเป็นคุณหมดเลย ต้องบอกว่า ขอให้ทำให้ได้ขอให้ ฮึดขอให้สู้ขอให้คนที่มาเลือก กองไพ่กองนี้ค่ะมีพลังงานมี energy เหมือนองค์หนุมานที่ต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อสิ่งที่เรา รักเราศรัทธาอย่างองค์ศรีรามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะซึ่งมาดูกันว่า พลังงานของ องค์เทพที่คอยดูแลหรือคอยให้กำลังใจคุณเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้เป็นพลังงาน ก็ต้องบอกว่าคนที่ได้กองนี้ ลุกขึ้นมาปรับตัวเองใหม่จัดระเบียบตัวเองใหม่สู้ใหม่เพิ่ม energy ให้ตัวเองนะแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินรอแน่นอนสำหรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณคือสู้แล้วปังสู้แล้วเฮงสู้แล้วรวยมีชื่อเสียงมีความรักมีคนรักที่ดีแน่นอนขอให้ ลุกขึ้นมาสู้กับพลังงานของตัวเองตอนนี้ที่มันอาจจะอึดอัดเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าอีกไม่นานค่ะอดทนเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยพรคนที่สู้อยู่แล้วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ท่านที่มาเลือก กองไพ่กองที่3พลังงานแห่งองค์เทพหนุมานนี้นะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จประสบความสุข ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านตั้งใจขอครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้ทุกท่านได้พบกับความสุขนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ